สี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ โอ้ยฮานอย เสียดายฮานอยเนาะ อืมเสียดายฮานอยฮานอยไปหลักร้อย นะคะ เออเสียดาย วันนี้ฮานอยเราฟันหก หกไปหลักร้อยนะคะ แล้วก็ วันนี้มีลาวด้วยล่าสุดลาวออกไปเมื่อวันพุธ นะคะ ออกไปเมื่อวันพุธวันนั้นไม่ได้วันนั้นอ่าไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าติด อ่าทำพิธีเทวาภิเษกแต่ลาววันนั้นเราให้ศูนย์ซึ่ง อ่า ลาวพัฒนาออกศูนย์สองนะคะ มารูด อ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะเสียดายเนาะให้หก อืมหกไปหลักร้อยนะคะ หก ห้าเจ็ดเจ็ดเก้า อืม ฉ่ำไม่หยุดอ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนาะ เออ นี่เคออกอะไรสักครู่นะคะสักครู่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มก็ยังไม่ได้ลงเพราะว่า ดูผมสิ โอ้โห แต่หุ้นเราโอเคนะวันนี้หุ้นเราถือว่า ฟอร์มดีมากนะคะสำหรับหุ้นนิเคจีนห้าง เจ็ดสองเก้า เจ็ดสอง number one อีกแล้วอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ วันนี้เราจัดโปรหมดเลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยเพิ่ง เราเพิ่งทำการอ่าปลุกเสกนะคะในพิธีเทวาภิเษก นะคะไม่อ่าไม่ว่าจะเป็นอ่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าพิธีนะคะการปลุกเสกมีสบู่เซรั่มแป้งลิปสติกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราทำการปลุกเสกหมดเลย นะคะคุณแม่อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่หนึ่ง ลาว แต่ช่วงนี้เราโหดนะมาศูนย์ดีโอ้โหศูนย์แบบ มาเล็กต่ำไม่ถอยเลย อืมใช่ช่วงนี้ลาวแบบ ศูนย์เดิน สะบัดมาก เซรั่มอ่ะวันนี้คือจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราพูดถึงสินตัวสินค้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะขออนุญาตทำราวก่อน เจ็ดสี่เก้า หกตัวงวดที่แล้วมันออกเลยนะเรา ศูนย์สามสามหกศูนย์ เจ็ด อืม ก็เนื่องจาก เราเพิ่งจะทำพิธีเทวาภิเษกในการปลุกเสก ของมงคลนะคะ หนึ่งเลยเราเพิ่งทำพิธีไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคือสดๆร้อนๆนะคะ ก็อยากให้ ผู้บริโภคได้ ของที่ เขาเรียกว่าไงอะ อ่าเขาเรียกว่าที่มีคุณค่าแล้วก็ สมควรแก่การได้รับนะคะ เออ อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะแม่นะสักครู่หนึ่ง ขออนุญาต ขอถ่ายลาวก่อน ไม่เห็นเลย นะคะอ่ะสักครู่นะคะสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะเจ๊สวัสดีค่ะนอยไม่ทันนอยหกนะนอยวีก็ลองตามดูหกนะคะหก อ่ะ ก็วันนี้ ใจจริงคือ จะปล่อยแค่ตัวของสบู่ ก็อ่ะ เนาะราคานี้ก็เราให้ทุกรายการเลยก็แล้วกันวันนี้ ทุกชิ้นทุกรายการ นะคะ ลาวน่าจะมาตัวเดิมๆหรือเบิ้ลเลยเออแต่ศูนย์มาแรงมากช่วงนี้ลาวศูนย์มาแรงอ้าววันนี้นะคะทุกทุกรายการทุกสินค้าทุกชิ้น ราคาเท่ากันหมดเลยคือหนึ่งร้อยบาท นะคะจัดส่งฟรีด้วย ได้เข้ากลุ่มด้วยนะคะ อ่าเป็นกลุ่มแนวทางเพราะว่าที่ให้ราคานี้เลยคือหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองใช้แล้วก็ อ่าได้ของที่ดีนะคะต้องต้องดีจริงนะคะเพราะว่าหนึ่งถ้าใครได้รับอ่าชมการถ่ายทอดสด อ่าเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกก่อนมีคนวางลิงก์นะคะ อ่า ถ้าใครได้รับชมการถ่ายทอดสดในการทำพิธีเทวาภิเษกในการปลุกเสกของมงคลก็จะได้รู้เลยว่ามัน มัน มันดีจริงๆนะคะทุกขั้นตอนลำดับพิธีมีความหมายแล้วก็มีพลังมีมนต์นะคะอ่า อ่ะ ทุกรายการวันนี้หนึ่งร้อยบาทหมด นะคะคุณแม่ไม่ต้องตกใจเพราะว่าหนึ่ง อยากให้ทุกคนได้เอาไปลองใช้แล้วก็ได้ลองสัมผัสดู นะคะ อ่าคือเป็นของมงคลทั้งนั้นเลยแม่ อ่ะเอาอะไรก่อนเลยอ่ะอันดับแรก ที่หลายๆคนอยากได้ เพราะว่าราคาเปิดตัวของเราอยู่ที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้าถูกต้องไหม อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท